จะพาทุกคนมาเปิดหีบสมบัตินะคะ ที่แม่ประวานได้จาก Selection นะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า ทุกคนเห็นหีบไม้ไหมคะ หีบไม้กับลูกกุญแจเนาะอ่ะแม่ปานจะพามาเปิดค่ะ มาเลยค่ะมาเลย นี่นะจ๊ะอ่ะเราจะเปิดหีบกันค่ะทุกคนอ่ะจิ้มไปที่หีบเลยนะคะกดยืนยันค่ะ ยืนยันตรงนี้นะคะ ตัวหนังสือสีส้มเนี่ยกดยืนยัน กดยืนยันเลยจ้า ไปดูซิว่าข้างในจะมีอะไรคะ เป็นไร อ้าว คุณได้รับ iPhone ชิ้นที่หนึ่งค่ะ iPhone ชิ้นที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปนะคะ ไปดูอีกไปดูอีก เดี๋ยวเหรียญล่ะ เดี๋ยวแม่ปานไปดูเหรียญก่อน เนี่ยถ้าเป็น iPhone นะคะ เราจะได้เหรียญอีกนะ เนี่ยเราจะเลื่อนมาเนี่ยตรงนี้ค่ะ ใช้สิทธิ์เปิดหีบเหรียญเพิ่มอ่ะ เปิดหีบเอาเหรียญเพิ่มก่อนนะคะ มาดูค่ะทุกคน เนี่ยธุรกิจ Selection ทำให้เราตื่นเต้นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยอ้ายสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญค่ะสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญทุกคน ไม่เลวเลยนะ ไม่เลวเลยอ่ะไปอีกหีบหีบไม้แม่ปานยังเหลืออีกอ่ะ มัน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 มากป่ะ ไปดูอีก ไปดูอีกนะคะอ่ะเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา ยังมีอีกตั้งสามหีบอ่ะจะไล่เปิดหีบเลยนะคะ ยืนยันค่ะยืนยัน อืม iPhone ชิ้นที่หนึ่งอีกแล้ว เดี๋ยวขอเปิดต่ออีก ขอเปิดต่ออีกนะคะสองหีบเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเลื่อนกันอีก อ่า เดี๋ยวจะมาดูสองดอกนี้เป็นอะไรอ่ะ เปิดก่อนค่ะ อ่ะ ยืนยันยืนยันสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญค่ะสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญ เดี๋ยวแม่ปานจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเหรียญนี้มันจะมีมูลค่าไหม อ่าเข้ามาอีกค่ะเหลืออีกหีบหนึ่งนะคะอ่ะ เปิดค่ะยืนยันสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญ สุดยอดสุดยอดอ่าเราจะไปเอาชิ้นส่วนของ เอ็น เอฟ ที อีกนะคะ ชิ้นส่วนของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยที่แม่ปานยังไม่ได้เปิดนี่เนาะอ่ะไล่จากตัวนี้ก่อนนะคะ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรทุกคน เป็นอะไรหรือถ้าได้ iPhone แล้วก็ไปขายได้เอ้าอันนี้เป็นเหรียญแหมอ่ะเป็นเหรียญเป็นเหรียญสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญเดี๋ยวตัวอีกสองอันล่ะอ๋อพอมันเป็นเป็นเงินแล้วมันก็จะเป็นชิ้นส่วนนะทีเนี้ยอ่ะอืม ได้ทองชิ้นที่สามอ่ะทุกคน ทองชิ้นที่สามอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง คุณได้รับการ์ดเกม เอ็น เอฟ ที ชิ้นที่สาม อ่า นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ชิ้นส่วนนะคะ ของ เอ็น เอฟ ที เนาะ แล้วก็รวมไปทั้งเหรียญคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลจายาคอยที่บริษัทสยาม Selection จำกัดนะคะ มอบให้กับคนที่มาร่วมธุรกิจกับ Selection นะ อ่า ใครก็ตามค่ะที่ถ้าอยากจะได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ ลงทุนไหมลงทุนค่ะสำหรับคนที่มีทุนน้อยๆก็ลงทุนได้ในธุรกิจ Selection นะคะ ลงทุนแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ เราจะได้รับเซตสุขภาพที่ไปดูแลตัวเองนะ นอกจากนั้นเรายังได้หีบมหาสมบัติแบบนี้ด้วยค่ะ เราได้หีบแล้วเราก็สามารถเปิดหีบได้นะคะ เนี่ยเหมือนที่แม่ปาวานพาทำนี่เลย สำหรับคนใหม่นะคะ ก็จะได้หีบสมบัติ พร้อมกับกุญแจเปิดเลย ถ้าเป็นคนเก่านะคะ เราแนะนำคนใหม่เข้ามาทำธุรกิจกับ Selection นะคะ หนึ่ง Master คือ Master ที่เข้ามาจ่ายเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย ผู้แนะนำก็จะได้หีบสมบัติหนึ่งหีบเหมือนกันค่ะ ส่วนกุญแจนะคะ เราต้องทำกิจกรรม Task Marketing โดยการทำคลิปวิดีโอนะคะ ใน TikTok ลงใน TikTok ทั้งผลิตภัณฑ์หรือเป็นเรื่องของรายได้แบบนี้ก็ได้นะคะ ทั้งใน ไอ จี ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน TikTok ค่ะ เพื่อแลกกับกุญแจจะมาเปิดหีบสมบัตินี่แหละค่ะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าอยากจะได้แบบแม่ประวานก็ทักหาแม่ประวานได้เลย หรือสามารถขอลิงก์สมัครจากคนที่แชร์คลิปนี้ให้ได้เลยนะจ๊ะ แม่ประวานบอกเลยว่าอยู่ที่ Selection นะ มีแต่ความมันและความตื่นเต้น มีแต่ความเป็นไปได้ พร้อมกับรายได้ที่ โอ้โห เราจะ เราจะมีตังค์แบบจนลืมไปเลย ว่าเราเคยจนมาก่อนอะบอกได้เลยค่ะทุกคน แล้วเจอกันจ้า